แต่หลวงตานี่ ผมแอบเป็นศิษย์ ท่านก็แอบไปสอนในฝัน ตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดโน่น จนถึง เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ เลยไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าในพรรษาที่ ถ้ำเง่าแม่เสลียง จากนั้นองค์หลวงตา ก็ไม่เข้าฝันอีก เห็นไหมล่ะ ฝันครั้งแรก อาจารย์สุชาติเข้าฝัน อาจารย์สุชาติเข้าฝันนี่ยังไม่เคยไปเจออาจารย์สุชาตินะ จำหน้าตาไว้ให้ชัด ในฝันนั่นน่ะ แล้วก็เข้าไปในอำเภอคำเขื่อนแก้วถามหาพระรูปร่างลักษณะนี้หน้าตาแบบนี้อยู่ในเขตอำเภอคำเขื่อนแก้วมีไหม ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์สุชาติ อยู่ใน อยู่ในไอ้ อำเภอคำเขื่อนแก้วพอดีก็เลยบอกว่าอ๋อพระรูปพระลักษณะนี้มีพระรูปหนึ่งนะอยู่บ้านหนองตุกลุก เห็นไหมล่ะ ท่านเป็นศิษย์สายหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด เป็นญาติของหลวงปู่ทวินสุจินโน เป็นศิษย์ของหลวงปู่สว่างโอภาโส เราก็เลยเออวันวันใหม่เราจึงจะไปแล้วเราไปแต่เช้า กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเราก็ไปนั่นแหละเราจึงไปเจอท่านอาจารย์สุชาติพอไปเจอปั๊บโอ้ยพระรูปนี้แหละนั่งยองยอง หำยอนตักสากอยู่ เป็นอย่างนั้นพระรูปนี้แปลกๆนะ นั่งสูบบุหรี่นั่งยองๆหรอก ใครหำก็บ่เอาดิบ่ผ่าบ่ผ่าสบงสินี่ ห้อนต่างๆอยู่โอ้ยไปห้องได้รับตาไปเห็นหำพระ อืม ถ้าขี้เดียดหำย่านๆมันเป็นแนวนั้นแหละ ไปวันแรกไปเห็นหำพระไหม โอ้มันไม่รู้ดวงดีหรือดวง สวยก็ไม่ทราบนะ <laughs> คิดถึงวันแรกจริงนะไปเข้าไปกราบไหมเนาะแบบไอ้นั่นเนี่ย อืมพอท่านก็เลย ขยับมานั่งตรงนั้น อืม ก็เลย เข้าไปกราบท่านนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาจากไหนหรอวะ เราซื้อยาบุหรี่ไปให้ท่าน เพราะว่าคุณกำชับบอกว่าท่านสูบบุหรี่ <laughs> นี่ครั้งแรกจริงๆนะ <laughs> เขาก็ไปเข้าไปแบบนั้น เพิ่งเป็นเป็นจิตใครแล้วอยู่ที่ไหนก็ถามใจธรรมดา พอถามกันผมแล้ว ขอการพระอาจารย์ผมติดภาวนา <laughs> เห็นไหมล่ะ ผมติดภาวนา จิตผมเป็นอย่างนี้จิตผมเป็นอย่างนี้ ผมต้องการให้ครูบาอาจารย์แก้ให้ ขึ้นเลยแล้วเราเนาะ ท่านโห่ ท่านก็พานักเลงจริงเออเหรอ กูก็อยากจะเห็นคนภาวนาเหมือนกัน <laughs> สัตว์กัน พระ อยู่ข้างใน วิ่งออกมาก็เรียกว่าใครจะฆ่าอาจารย์ตัวเอง <laughs> ผมมันไม่ออกนี่มันอยู่ในสมาธินี่เรานี่นะ นั่นเองก็ใจกันจะมันก็ลง พอออกจากท่านไปคุกคีอยู่กับท่าน เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านกลับมาอีกฝันอีก เอ๊ะ เราก็ครับคล้ายครับขานี่พระรูปนี้คือใครนะเห็นไหมล่ะ นี่แหละจึงมาทราบว่าเป็นองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนบามันตาด เห็นไหมครับเอ้า พระขาวน้อยจะออกบวชเลย มาจะพาไปบวช พาไปพาไปพาไป ไปเห็นพระกำลังกินข้าวในช่วงเวลาบ่าย เอ้ยเวลาเย็น ช่วงประมาณทุ่ม ดูดิ มียุงฉางมีอะไรปกติพระ หลวงตาบอกเลยว่านี่เข้าท่าไหม ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้แหละ พามาดู เพื่อ อยากจะให้เห็นเป็นธรรมะ ครั้งแรกที่พูดนะ มาพามาดูเพื่อต้องการให้เห็นเป็นธรรมะ ไปไหน อยู่ที่ใดส่วนมากเป็นแบบนี้ หาพระ เท ที่เลือที่ประเสริฐหายากมาก จะไปไหนล่ะเจ้าน้อย จะไปบวชที่ไหนล่ะ ส่วนมากไปเจออย่างนี้แหละ เท่านั้นแหละ เราก็ตื่น เห็นพอเรามาจริงๆมาถึงที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีเราจึงทราบว่า จุดนี้แหละเป็นจุดที่เราเห็นในฝันและจุดนี้แหละที่เราเห็นพระกับแม่ชี <laughs> เข้าใจยังอุ้ยไม่ธรรมดาลูกนะนี่พูดให้ลูกหลานฟัง นี่แหละนี่แหละก็คือจงเป็นพระขาวเอ๊ะใครวะวะก็คือเราไม่เคยเห็นหลวงตาบัวนี่ ใช่ไหมล่ะ เราก็เห็นแต่ในภาพในอะไรแล้วเขาจะจำได้หรอเพราะไม่ได้คุกคีกับท่านนี่เอ๊ะใครวะ พอมาทราบไปหลังอ๋อหลวงตาบัว นั่นแหละ จากนั้น บรรพเขาหนีจากออกจากบ้านมานี่ตอนนี้ไม่เข้าหานะ ตะลุมบอลรู้ตะลุมบอลนี่ ซัดตะลุมบอลที่จนเราต้องสลบสลายให้กับพวกกิเลสเปรตนี้นะ จงเป็นปลาขาว ออกจากนี่บ่หนีหนีไปหลายจุดมันพอกันหมดนะลูกนะ ไปวัดอรัญญวาสีบ้านเรานาดีสมัยนั้นนะสมัยนั้นนะปีสี่สิบเอ็ดเขาพอกัน เข้าไปแถวชนบทหาครูหาบาที่จะบรรพชา ก็ไม่เกินกันพอกัน เหมือนในฝันเลยนะ กลับมาที่ ไพศาลสันติสุขก็ไม่เกินกันพอกัน ดูเข้าใจไหม เหมือนในฝันที่หลวงตาบอกจริง โอ้แสดงว่ามันต้องอยู่ที่เราทั้งหมด แต่ยังยังไงเราก็เป็นพระบวชใหม่ไหมก็ต้องอยู่กับครูบาตามธรรมตามวินัยพอปุ๊บปั๊บมาทางด้านนี้เอายังไงดี ก็เลยต้องสู้ทุกข์สู้ยากอยู่กับครูบาอาจารย์เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ผลสุดท้าย หลวงตานั้นก็ไม่เกินกันอีก เห็นไหมล่ะ ไปไหนก็ไม่เกินกัน พอเข้าไปรวมอยู่กับหมู่ใน วันครบรอบของหลวงปู่บุญทันปุญญตโต พระ เป็นพันก็ไม่เกินกัน ท้อเลยหลวงปู่นี่ นี่แหละเรื่องของเรื่องมันเป็นเหมือนที่ในฝันที่หลวงตาพาไปดู วัดเพียงวัดเดียวนะ เล็กก็บอกว่านี่แหละพามา ดูเพื่อเป็นธรรมะ ไปไหนมันก็อย่างนี้แหละ หาพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่มีหรอก พระขาวน้อยเอ้ยมีแค่นี้แหละ มันจะพูดมากนะ พูดเหมือนกับตีให้เราตีความหมาย ใส่ธรรมะให้เราต้องใช้ปัญญานั่นแหละ นั่นแหละจนโน่นจนเราเข้าสู่บรรพชาอุปสมบท นั่นแหละ นี้ที่จะเข้าหาเมื่อเราถูกไล่ออกจากวัด หนีก็เซกก็เซงขึ้นเหนือขึ้นเหนือน้ำตาร่วงร้องไห้ ตั้งแต่วันนี้ต้นเป็นต้นไปเราจะไม่ขอมีครูมีบาอีก เห็นไหมล่ะ นี่แหละที่มันได้ซัดกันหนักกันนี้เลยในช่วงนี้เลยที่หลวงตาเข้าหาตลอดเลยนั่นแหละ ไปรัดเราอยู่ภูชีฟ้า ดูต้องเข้าใจนะ ไปรัดเราอยู่ภูชีฟ้า นั่นแหละที่มันฮึกเหิมจริงๆนะพอมีครูมีบาเข้าฝันสอนมันก็ยิ่งใจฮึกเหิมนะ ตอนนี้ชัดแล้วพอรู้จักชัดแล้ว บ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งก็ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นั่นแหละอยู่ภูชีฟ้า เมื่อนิมิตเห็น พระพุทธเจ้านั่นแหละน้องตาบัวน้อยน้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ดูให้ชัดนะน้อย บุกเข้ามานี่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  สติ อยู่ในจิตตลอดเพ่งจิตดูจิตพิจารณาจิต สติ อยู่ในกายตลอดดูกายพิจารณากาย พิจารณาจิตพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรมดูที่ ท่านไม่สอนออกจากสติปัฏฐานสี่เลยนะ ถ้าจะสอนเรานะมีแต่พิจารณากายอย่างเดียวมั่งกายอย่างเดียวอุ้ยสอนเข้มข้นนะในนั้นเวลาอยู่ที่ภูชีฟ้าจึงเข้าฝันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราก็ฟัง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 พอออกมาปั๊บตื่นขึ้นมาปั๊บ น้อมดูใจตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรนะ ที่เลยเป็นพิมยังอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์หาพิมานอะไรนั่นลงมานั่นแหละเราเราเป็นอย่างนั้นแหละนั่นแหละมันจึงไปซัดกันท่านจะเข้าเป็นบางช่วงนะช่วงไหนที่ปล่อยให้เราตะลุมบอลตะลุมบอลที่จนว่าสลบสลายให้มันนะ ดูที่ ช่วงไหนที่สมควรเข้าไปก็เข้าไป พอไปซัดกัน ลงตัวลงเอยกันอยู่ที่ ภูเมืองนะก็ไม่เข้าไป เห็นไหมล่ะ ออกจากภูเมืองนะ ตอนนี้กำลังมีปีติ ดื่มด่ำในความสุข โอ้ย เหมือนกับอะไรล่ะโลกทั้งโลกนี่ เหมือนกับเย็นไปหมดเห็นไหมล่ะติดสุขเห็นไหมล่ะ ไม่มีคำว่าทรงนอกไม่มีคำว่าไปโน่นไปนี่รวมเป็นพลังอยู่ตลอดกำหนดที่โน่นทะลุขึ้นสู่นภาอากาศโน่นโน่นดูที่ โหมันก็สนุก ชุ่มเย็นเกิดปีติ ระลึกถึงคำสอนหลวงตาบัวในฝันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะน้อย ไล่ตามลำดับนั้นตั้งแต่ที่ภูชีฟ้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยจนจิตมันวางกลางมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ที่ภูเมืองนะนั่น เห็นไหมล่ะจากนั้นก็ซัดกันมาเรื่อยๆแต่กันมันเหมือนกับไม่สงสัยแล้วตอนนี้ ถ้าจะไล่ตามลำดับนั้นนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภูชีฟ้าจิตมาวางกลางสิ้นสงสัย อ๋อธรรมะที่แท้อยู่ตรงนี้เองตรงนี้เองสิ้นสงสัยแบบผู้มีกิเลสนะอยู่ที่ภูเมืองนะนั่นแหละจากที่ภูเมืองนะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คิดว่า สำคัญตนเป็นตัวว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เฮ้ยตามลำดับเลยนะลูกนะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นจากนั้นมันก็ไม่ไปหาครูหาบาที่ไหนเฉย ไปทำไมไม่ได้สงสัยอะไรนะเห็นไหมล่ะ เราก็ไม่ทราบว่าอวิชชามันรวมตัวมันเราก็จะทราบได้ <laughs> นี่เราก็งี่เง่าเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เคยห่างจากขันธ์ห้านะ สติปัฏฐานสี่จะอยู่ตลอด คงจะเป็นวิหารธรรม เป็นธรรมคือเครื่องอยู่เราเป็นอย่างนั้นนะนี่พูดให้ฟังก็ไล่ตามระดับเลยนะลูกนะนั่นเข้ามาจำพรรษาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อยู่ที่ไพศาลที่สุขอีกครั้งหนึ่งหลวงตาก็ไม่ได้เข้าหานะ โน้ไม่ได้เข้าหา โน้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนจิตมัน ถึงขั้นระดับกายหาย ที่บอกว่ามันว่างกายว่างนั่นแหละจิตว่างกายว่าง เพราะ มันถึงขั้นสติ พิจารณากายลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณสมบูรณ์เห็นไหมล่ะมันไปอย่างนั้นโน้นจนมาถึงวัดป่าวิเศษชัยรามดูสิลูกไม่ใช่น้อยๆ นั่นนะ ก่อนเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ ดูที่ จิตสว่างสวยด้วยความบริสุทธิ์โน่นเข้าหา ดูที่ นั่นนะ เข้าหานี่ไม่เข้าหาธรรมดาเลยมันเข้าเข้าหาเข้าหาแล้วใส่ปัญหาให้เราต้อง งุนงวยงงเลยนะ น้อยน้อยออกจากป่าได้แล้ววะมาอยู่ป่าทำไมรูปเดียววะเห็นไหมล่ะ โน่นไปอยู่กับหมู่โน่นวะชี้บอกด้วยพระนั่งอยู่ตั้งหลายรูปนะอ้าว ว่าเห็นไหมล่ะใส่ปัญหาด้วย จากนั้น ก็ไม่ได้ห่างนะ คือไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างไปหลายพรรษา ออกจากนั้นปีสี่สิบห้า ออกพรรษาปั๊บเรียบร้อยปั๊บเมื่อเรา สิ้นสงสัยแล้วที่หลวงตาก็ไปบอกเราก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยไม่เข้าหานะมาเข้าหาอยู่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่บ้านแม่น่วม เราจะหนี มันจะใกล้จะเข้าพรรษาเราจะไปจำพรรษาที่นครสวรรค์ดังที่ได้ตั้งปณิธานไว้นี่เรื่องของเรื่องมันหลวงตาเข้าหาแล้วดังที่พูดให้ฟังฝันว่าเหาะ <laughs> พ่ายบาดใบกดเหาะนี้นั่นแหละเรื่องหลวงตาเหาะตามดึงกระชากขาลงมานั่นแหละนั่น ดูที่ลูกตามลำดับเลยนะ ท่านจะไม่เข้าหาง่ายๆนะ แต่เข้าหาไปนี่ใส่ปัญหาทั้งนั้นเลย นี่แหละ แล้วจากนั้นก็หายไปอีกจนมานี่นี่นี่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าที่ถ้ำง้อแม่เสลียง ครั้งสุดท้ายเลยหลวงตาเข้าหา น้อยน้อยเขาไม่ได้สงสัยน้อยนะว่า ไหนไหนลองแสดงปฏิปทาที่โสตุโสเป็นโสตายให้เขาฟังดิเขาไม่ได้สงสัยน้อยนะแต่เขาอยากฟังว่า ท่านก็เล่าตั้งแต่ เบื้องต้นตั้งแต่เป็นปลาขาวให้ท่านฟังอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็นั่งยองๆเราหมอบ หมอบลงเทพเท้าแล้วก็ถอยออกมา นิดหนึ่งแต่พนมมือเล่าปฏิปทาคือไม่เงยหน้านะ อยู่อย่างนั้นซัดตั้งแต่โน่นตั้งแต่จิตรวมใหญ่หรือตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานได้จนจิตรวมใหญ่จนจิตนะจนซัดกับกิเลสเตผีมันดับทั้งโลกซัดมาเรื่อยๆซัดมาเรื่อยๆจนจิตวางกลางที่ภูเมืองนะเล่าให้ท่านฟังไงเออซัดกันที่ภูเมืองนะแล้วก็จิตมันไม่ขึ้นมันไม่ไปลงไม่ไปใจไปก็จนจิตว่างกายว่าง เห็นไหมล่ะ เล่าให้ท่านฟังหมดเลยจิตว่างกายว่าง มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เล่าให้ท่านฟังหมดเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็จนถึง นิมิตที่พูดให้ฟังบ่อยครั้งที่บอกว่าร่างใหญ่คับโลกนั่นแหละ หมุนเป็นทักษิณาวัตร ภูเขาต้นไม้ราบเหมือนกับหน้ากอง เห็นไหม ผลสุดท้าย จิตก็เลยแข็งกระด้างไล่ไปไล่ไล่เล่าไปเล่าไปจนถึง วัน โค่น ภพโค่นชาติ เออว่าพระใจขึ้นในดวงตาแล้ว เออนั่งยองๆแล้วตบเข่าทั้งสองเอามือตบปั๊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 บมันนะอย่างนี้ที่ไม่เสียแรงที่สอน ไม่เสียแรงที่เสียเวลาเวลามาสอนลูกสอนหลาน นี่ให้มันอย่างนี้แหละ โอ้ขึ้นนะ ดีใจนั่นแหละที่ผู้ที่หลังนั้นแหละที่น้ำผุดออกมานั่นแหละ